วิธีคิดนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ลบด้วยหนึ่งนะครับ เก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับ บวกสามแต้มนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับได้แปดกับหนึ่งนะครับ มาครับหนึ่ง หกครับ เจ็ดครับ ลบหนึ่งครับ เหลือหกครับ บวกสามแต้มนะครับ เท่ากับเก้าครับ มาเก้าศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับลบหนึ่งนะครับ ได้เก้าครับบวกสามแต้มนะครับ เท่ากับสิบสองนะครับ มาเก้านะครับ สองนะครับ ลบหนึ่งครับ เหลือหนึ่งครับ บวกอีกสามนะครับ เท่ากับสี่ครับ มาแล้วครับศูนย์ สี่นะครับ หนึ่งนะครับ ลบหนึ่งครับ เท่ากับศูนย์นะครับ บวกสามแต้มนะครับ เท่ากับสามนะครับ มาครับศูนย์ สามครับ วันนี้มาสองตัวเลยนะครับตัวเด่นครับ งวดล่าสุดนะครับแปด เก้านะครับสองตัวล่างนะครับ เก้านะครับลบหนึ่งครับ เก้าลบหนึ่งนะครับเท่ากับแปดนะครับ บวกสามแต้มนะครับเท่ากับ สิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งครับ เด่นสองตัวบนนะครับ แปดกับหนึ่งนะครับ ออกวันอังคารนะครับ ที่สิบหก กรกฎาคมนะครับหกเจ็ดนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ เข้ามาทั้งหมด หกงวดแล้วครับ งวดที่เจ็ดจะเดินต่อไหมครับแปดกับหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ